ทั้งทำบุญอุทิศอดีตเจ้าวาดด้วย ทั้งฉลองตาตั้ง สำนักเรียนวัดเรืองยศด้วยแล้วก็ ฉลองปริญญาธรรมด้วย นะนี่ นี่ก็วันนี้ก็หลายๆงานด้วยกันนะเออนี่ เพราะฉะนั้น
อันนี้น้ำยาป่านะคะ
ญาติโยมที่มาวันนี้เนี่ยมา
น้ำยากะทิ
วันเดียว
ลงทานวัดเรืองยศ
มาวันเดียวก็ได้มีโอกาสทำบุญ
มี
หลายงานด้วยกันนะ
อย่าง
เพราะฉะนั้นนี่ นะ
ก็มีส้มตำนะคะ มีส้มตำ
ตอนนี้ก็ขอถวายการต้อนรับท่านเจ้าคุณอาจารย์พระ
อันนี้น้ำเก๊กฮวยนะ
ธรรม โสภณธรรมวงศ์นะ ถวายการต้อนรับนะพระท่านท่านท่านเจ้าคุณอาจารย์นี่นะ มาร่วมงาน
มะละกอ
ตอนนี้ตั้งขบวนรอรับ
กะละมังเบ้อเร่อเลย ยี่สิบโล
แต่ประธานในพิธีนะ ประธานในพิธี
ขนมจีน
พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
อันนี้สิบ
พระพรหมรี
สิบโลสามสามเข่งนะคะ
ผู้ช่วยวัดผู้ช่วยเจ้าวาดวัดปากน้ำ <laughs> แล้วก็
นี่น้ำยากะทิค่ะ
กำลังเดินทางมาถึงแล้วนะตอนนี้นะประธานในพิธี ประธานในพิธีช่วงเช้า พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมรีผู้ช่วยเจ้าวาดวัดปากน้ำกรรมการ มหาเถรสมาคมนะ นี่นะท่านเมตตาได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีช่วงเช้านี้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็เดินทางมาถึงแล้วนะ ตอนนี้ ขบวน ได้ มารอ ต้อนรับนะพระเดชพระคุณหลวง
ก็มี โรงทานเยอะแยะเลยนะคะ มีหลายอย่าง แต่ตอนนี้หลวงพ่อยังไม่ให้ ยังไม่ให้เอาแจกเพราะ
แต่ช่วงนี้ พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ นะที่ทาง วัดได้อาราธนามา สวดพระพุทธมนต์
ตอนนี้ก็จะเทน้ำเก๊กฮวยลงใส่หม้อแล้ว แจกน้ำไปเลย ก็มีผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะ ทำบุญลงทานด้วย มีหลายท่าน ก็ขอให้ ผู้มาร่วมบุญลงทานในครั้งนี้ขอให้ร่ำให้รวย มีเงินมีทองสุขภาพแข็งแรงด้วยค่ะ อ่า หิวหิวหิว เออ ตอนนี้ก็จะตำส้มตำถวายพระนะคะ ขนมจีนก็ขึ้นไปแล้ว ทีนี้ก็จะตำส้มตำ เอาไปถวายเพล นะคะ ลงทานวันนี้เป็นวัน วันเกิดหลวงพ่อ แปดสิบสองปี วัดเรืองยศนะคะ จะตำส้มตำ ปูปลาร้า ขึ้นไปถวายท่านนะคะ มาเอาบุญด้วยกันนะคะ เอฟ ซี ทุกท่าน น่ารัก
ฮัลโหลโหล อ่า ก็ประชาสัมพันธ์นะในในส่วน พระเทศกาแฟ เอสเปรสโซ่คาปูชิโน่เกาโก้รอนะนี่ ลูกชิ้นทอดมาทั้งสองร้านเลยนะ คุณสมชายศรีเทพพร้อมเพื่อนเพื่อนนะคุณสม
น้ำขนมจีนก็หมดแล้ว ขายดีขายดีมากเลย อร่อยอร่อย น้ำ น้ำเก๊กฮวยก็เหลือหน่อยนึง เหลือแต่มะละกอ ก็ยังเหลืออยู่นะคะ มาบุญด้วยกันนะคะ ลงทานค่ะ มาลงทานด้วยกัน มารับบุญด้วยกันนะคะ ดูเด็กคนเยอะแยะเลย
อ่า โยม ไปไหนแล้วเนาะโยมนะ อ่าโยมเจ้าของแว่นตานะ อ่าโยมคุณยายที่มา ร้องทุกข์นะบอกว่า ถูกชนแล้วแว่นตาตกเนี่ยนะ
น้ำ
เออ ยังอยู่ในงานหรือเปล่าเนาะนะ
พูดไม่ได้ยินก็ขออภัยนะคะ
อ่าให้มาตรวจสอบดูเลยว่าใช่แว่นตาโยมไหม นะมา อ่ามาร้องทุกข์กับอาตมาเมื่อเมื่อช่วงเช้านะ ว่าเกิดเหตุชุลมุน นิดหน่อย อ่าคุณโยมก็เลยโดนกระทบกระทั่ง แล้ว อ่า คุณโยมไปด้านโน้นเลยคุณโยมนะ
น้ำหมดเหลือแต่ส้ม
เนี่ยเอาอาหารมาวางถ่ายตรงนี้อีกแล้วโยมอ่ะดูสิ เลอะหมดแล้วโยม หลายรอบแล้วมั้งเนี่ยโยมเนี่ย เจ้าหน้าที่ไปอยู่ไหนหมดนะมาช่วยดูหน่อยตรงนี้ไม่ใช่ แต่เพราะฉะนั้นโยม อ่าโยมยายเมื่อเมื่อเช้านี้ไปไหนเนาะนะ เนี่ย ตอนนี้ยังอยู่หรือเปล่า มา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 ปรับทุกข์กับอาตมาอยู่บอกว่าโดนชน และแว่น แว่นตกนะ อันนี้ก็ มาตรวจสอบดูด้วยนะโยมนะ ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นะมาตรวจสอบดูด้วยว่า ใช่แว่นโยมที่โยมว่าหรือเปล่า นะ โยมก็บอกว่าสายตาไม่ค่อยจะดี ถูกชนแล้วแว่นตกนะ สงสัยว่าจะต้องไปตัดแว่นใหม่นะอะไรต่างๆอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นโยมได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์ก็มาติดต่อดูตรงนี้ได้นะโยม มาสักครู่นี้โยมเขา บอกว่าได้รับแว่นตกนะให้ มาช่วยประชาสัมพันธ์หาเจ้าของให้ด้วยนะเพราะฉะนั้นแว่นก็วางอยู่ตรงนี้แหละ โยม โยมท่านใดที่สงสัยว่าจะเป็นของโยมก็มา มาดูก็แล้วกันเมื่อเช้านี้จำหน้าได้โยมนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เป็นพระป่าเพื่อการศึกษาคุณโยมนะเนี่ยเป็นต้นพระป่า ถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะสมทบทุน เป็นฐานนะที่
ค่ะก็ขอ
ที่มีความประสงค์ที่จะศึกษาเรียน
จบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
ไม่ว่าจะเรียนธรรมะก็ดี
ไม่ค่อยได้ยิน อย่าลืมกด subscribe ใบมะกรูดให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
เรียนทางโลกก็ตามนะโยมนะนี่เป็นพระป่าเพื่อการศึกษา ขออนุโมทนานะโยมนะ